นี่จ้าเพื่อนๆ มื้อวันศุกร์วันที่ 17 2 มื้อที่ผ่านมาว่างหั้นเขามาเฮ็ดครัวให้ เดี๋ยวจักหน่อยเสือสิทำความสะอาดจ้า เพราะว่าฮอยมือช่างเต็มอยู่ สกปรกเต็มอยู่จ้า เห็นบ่ เนี่ยเขาก็มาติดอันนี้ให้เนี่ย ติดให้แล้ว แต่ว่าติดเฉพาะข้างนี้จ้า เพราะว่าข้างนี้บ่ทันละเสร็จเพื่อนๆ เนี่ย เสือต้องเปลี่ยนอันนี้ออกจ้า เปลี่ยนสีน้ำตาลนี่ออกเนาะ แต่ว่างามยามใดดอกเพื่อนๆ เดี๋ยวหาของเจอก่อน เสือเลยบอกให้เขาเว้นหม่องนี้ไว้จ้า อย่าเพิ่งปิด เพราะว่าเสืออันดับแรกต้องหาไอ้นี่ให้มันเจอก่อนนี่ อยากได้กระจกจ้า มันเป็นกระจก แต่ว่ามันแพงเพื่อนๆ เสือก็เลยจะได้หาแบบอื่นจ้า ต้องใช้เวลาจักหน่อย เพิ่งไปฉีดวัคซีนเพื่อนๆ ไปฉีดวัคซีนมื้อวันศุกร์ ต้องเฮ็ดครัว โอ้ย ว่ายุ่งกันปานหยังอะโลดจ้ะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์เพื่อนๆ ที่เสือถ่ายนี่วันอาทิตย์เด้อ ในตอนนี้เด้อ แต่เสือก็สิล้างแล้วเด้อจ้า สิล้าง เก็บเข้าหม่องเก่าทำความสะอาดเนาะ <coughs> ตอนนี้ก็ทรงสิไข้เด้เพื่อนๆ ทรงสิไข้ ทรงเจ็บคิงจ้า เสือไปฉีดไอ้ไบออนเทคเนาะ เข็มที่ 2 จ้า เสิร์ชมักสแตนเลสเสิร์ชบ่มักเป็นสีเทานะสีเทาหรือสีขาวเสิร์ชบ่มักจ้า เพราะมันมีผลกระทบหลายนะเสิร์ชเลยตัดสินใจเอาสแตนเลสเนาะ เนี่ย เฮ้ยสุดยอดเลยเพื่อนๆ เนี่ย วันนี้ก็สิทำความสะอาดเบิดมื้อล่ะจ้าเทิงไข่ยังทำความสะอาดเอ้าว่ากันไปบัดนี้ นอนซมอยู่เบิดมื้อเสิร์ช เสิร์ชก็สิเก็บทุกอย่างเข้าที่เดิมจ้าแต่ว่า เสิร์ชสิบ่ทำความสะอาดดอกเพราะว่าอาการเสิร์ชบ่ดีเสิร์ชไปฉีดวัคซีนมาเนาะ อาการบ่ดีจ้าเก็บทุกอย่างเข้าที่ก่อน แต่มื้อหลังอาการดีๆสิไปทำความสะอาดใหม่จ้าเพื่อนๆ ล้างแล้วกินจนสิเบิดเพื่อนๆ <laughs> เบิ่งแหน่ เหลือส่ำนี้ล่ะจ้านี่ อันนี้บักเขือเทศเก่าเสิร์ช เปิดเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ ข้างล่างมีน้ำบ่ จักอันใดอันใหม่อันเก่า เอาใส่มันลงไปจ้า บ่มีอารมณ์แยกดอก เพราะว่า 2-3 มื้อก็เบิดแล้วจ้านี่ เพราะว่าเสิร์ชกินไอ้ ว่าสิว่าแอปเปิ้ล เสิร์ชกินไอ้มะเขือเทศแทนผลไม้เนาะ เป็นผลไม้เพื่อนๆ แซ่บจ้า ได้แค่ 2 มื้อเท่านั้นเด้นี่ เอาไปเฮ็ดงานนำจ้า โอ้ย ได้เวลาเทสไข้อีกแล้วเพื่อนๆ ได้เวลาวัดไข้ สามีเสิร์ชเพิ่นได้อันนี้มาตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะ ตั้งแต่ 2-3 อาทิตย์แล้วล่ะ เสิร์ชบ่ฮู้จักจ้า <laughs> เนี่ย แนววัดไข้ เอาแตะหน้าผากประมาณ 3 วินาที 3 วินาทีแล้วก็ฮู้ผลเลย เออ เข้าท่าดีเพื่อนๆ เนาะ เบิ่งเด้ สุดยอดเลย เครื่องมือ เดี๋ยวเธอสิวัดไข้จ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ใส่ละสามีเสิร์ช <coughs> ใบกะเพราฝรั่งเพื่อนๆ มื้อนี้เจะสิเฮ็ดไอ้นั่นให้ลูกชาย เฮ็ด เขาเอิ้นอิหยังก่อ ผัดกะเพราปลาหมึก หอม เสิร์ชยังบ่ชินกับไอ้ก๊อกน้ำจ้า เปิดน้ำร้อนใส่ <laughs> บางทีสิปิดก็ไปเปิด เพื่อนๆ เพราะว่ามันเพิ่งสิแล้วมื้อวานมื้อก่อนนี่เนาะ เพิ่งได้มื้อสองมื้อเอง บ่ทันละชินจ้า อีกโดนอยู่จั่งสิชิน แบบนี้เอาน้ำร้อนล้างผัก <laughs> ไปซื้อมาจากลีเดิลเพื่อนๆ อันนี้ ได้มาจากลีเดิล ไปอาเซียช็อปไปอยู่ แต่ว่าบ่ซื้อมาจ้า ว่าอยู่อาเซียช็อปมันแพงเนาะ เลยเอากะเพราฝรั่งแทนจ้า เก็บเงินไว้ถ้าซื้อเครื่องครัว เรื่องอยู่เรื่องกินประหยัดจ้า <laughs> นี่ปลาหมึกเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวให้เบิ่ง เนี่ย ใส่ปลาหมึกไว้สองตัว เดี๋ยวสิเอาหมูผสมจ้า เอาหมูผสมเพราะให้มันมีรสชาติจักหน่อยอะนะ ใส่แต่ปลาหมึกหลายมันบ่แซ่บเนาะ เอาหมูใส่จักชิ้นสองชิ้นจ้า ว้าว
Nach dem Essen bitte noch einmal eben testen, ja?
เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ เนี่ยกะเพราปลาหมึก กับหมูจ้าผสมกัน หมูกับปลาหมึก ไข่ดาวก็สุกเกินไปแล้วแม่ ถ้าเฮ็ดกับข้าวทั้งไอ้นั่นแล้วลืมข้าวลูก <laughs> อะ สำหรับอาวุธลับอยู่ไสอาวุธลับกะเนี่ยจ้า ไปลูกบัดนี้ ไปกิน สิไปซื้อช้อนมาใหม่จ้า ช้อนพลาสติกสิมาใส่ในกล่องอันนี้ไว้เนาะ ช่วงนี้เสือสิอาจจะบ่ได้ลงคลิปเด้อ เสือสิลงคลิปอาทิตย์ละเทื่อ หรือว่า2อาทิตย์ต่อเทื่อจ้า แล้วก็อาจสิบ่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆเด้อ ขอโทษหลายๆเด้อจ้าเด้อ เอาบ่ออก พอแต่เฮ็ดอันนี้เสร็จแล้วเสือก็สิไปเบิ่งคอมพิวเตอร์จ้า สิสั่งเก้าอี้มาสองตัวเนี่ย มาไว้หม่องนี้เพื่อนๆ เอามาไว้นี่ไว้แต่กินอาหารเนาะ บางทีก็สิคร้านไปนั่งอยู่โต๊ะใหญ่จ้า กินอยู่นี่สบายดีเพื่อนๆ มื้อวานก็ไปหาเบิ่งตู้จ้า มื้อวานไปชั่วโมงหนึ่งไปอีเคีย ไปบ่ไหวก็ไปเพื่อนๆ เสิร์ช <laughs> คลานไป ไปกับสามีไปเบิ่งตู้มาใส่หม่องนี้จ้า ข้างๆ สิเอาอันนี้ออกไปไว้ทางพุ้นเนาะ ไปชั่วโมงหนึ่งบอกสามีว่าย่างช้าๆ เสือสิเป็นลมเมื่อวานเนี่ย ฉีดวัคซีนมาเนาะ ไข้ ไข้บ่ได้ก็ไปเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีเวลาเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเนาะ เสือกำลังเตรียมห่อข้าวเพื่อนๆ ไปเฮ็ดงานมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นวันจันทร์ ทุกอย่างพลาสติกเพื่อนๆ มันจั่งบ่แตกเนาะ อันนี้ก็พลาสติกจ้า ลูกชายเพิ่นถามแม่ แม่เมื่อยบ่ เสือเลยว่าเสือเมื่อย แต่ว่าเมื่อยกายจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าสำบายใจ ยอมรับว่าเมื่อยกาย ทั้งเฮ็ดงานของทั้งไปส่งลูกเนาะ แต่ว่าดีใจแล้วก็สำบายใจ เพราะว่าเฮาไปรับไปส่งลูกเองเนาะ ลูกอยู่ในความปลอดภัยที่อยู่ในความปลอดภัยแต่เฮาไปรับไปส่งเองเนาะ เฮาก็สิรู้สึกสำบายใจขึ้น เพิ่นก็เลยปลอบใจแม่ แม่อดเอาเด้อ ตอนนี้แม่เมื่อยแม่ก็เมื่อยแม่ก็อดเอาแต่ว่าต่อไปมันสิสบาย แม่กินเงินเกษียณเวลาเฒ่าเวลาแก่แม่ก็สิสบาย ช่วงนี้แม่เมื่อยแม่อดเอาพุ่นนะเพิ่นให้กำลังใจแม่ให้เพื่อนๆลูกชายเสิร์ช <laughs> ต่างคนต่างให้กำลังใจกันแม่ให้กำลังใจลูกลูกให้กำลังใจแม่อยู่นี่แหละเพื่อนๆ การทำงานมันเมื่อยเดะ แต่ว่ามันก็ได้อีกข้อหนึ่งจ้าเราบ่อึดเงินใช้เพื่อนๆเนาะ ถ้าบ่อึดเงินใช้นะก็หมายถึงว่าจิตใจเราก็ดีนำเราก็มีความสุขไปนำเนาะ อ่ะ นี่ล่ะจ้าห่อข้าวเสิร์ชเบิดมื้อเพื่อนๆเนี่ย สามคาบไปส่ำนี่ล่ะจ้า อันนี้ก็จะกินมื้อหลังมื้อรุ่นได้อีกอยู่ในสองคาบเนี่ย